การแข่งขันทำอาหารระหว่างผู้ท้าชิงเชฟฟูจิทานิ สุดยอดเชฟชาวญี่ปุ่น ผู้หลงใหลในศาสตร์การทำอาหารอิตาเลียน กับเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟไก่ ในโจทย์วัตถุดิบหลักเนื้อวัวทาจิมะวากิว จากประเทศญี่ปุ่น เชฟยอดฝีมือทั้งสอง ก็ต่างรังสรรค์เมนูอาหารด้วยประสบการณ์ และเทคนิคออกมาได้อย่างไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกัน แต่อาหารของเชฟท่านใดจะสามารถตอบโจทย์ได้อย่างถึงใจมากกว่า ต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
เอาละครับวันนี้นะเป็นการแข่งขันระหว่างเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟไก่กับเชฟทาคุยะฟูจิทานิเชฟชาวญี่ปุ่นที่หลงไหลและหลงรักในการทำอาหารอิตาเลียน
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับโจทย์ที่ได้รับก็คือเนื้อสันนอกวากิวจากเมืองทาจิมะครับ
ครับ
นี่มาแล้วครับนี่ก็ทาง
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟที่ผมเห็นนะทางเชฟกระทะเหล็กนะครับใส่อะไรเข้าไปเยอะมากหลายอย่างเหมือนกัน
คุณชาคิดครับ
ครับผม
นั่นก็คือเนื้อบดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาใส่เนื้อวากิวลงไปด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีลูกเกดดำลูกเกดเหลืองนะครับ แล้วก็ redcurrant นะครับ รวมถึงผลไม้เบอร์รี่แบบแห้งอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงอัลมอนด์แล้วก็ยังมีเนยแป้งสาลีนะครับ ปั่นเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทานนะครับ ในเมนู summer pudding ละครับ
โอ้โห
อ๋อเป็นพุดดิ้ง
พุดดิ้ง
พุดดิ้งเนื้ออย่างหวาน
พุดดิ้งเนื้ออย่างหวาน
เหลือเวลาอีก30 นาที
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับเหลืออีก30 นาที
ไวอะไว
ต่อไปตอนนี้ทางเชฟผู้ท้าชิงสตรอเบอรี่มาแล้วนะครับผม
สตรอเบอรี่ใส่ลงไปแล้วนะครับ เห็นสตรอเบอรี่เห็นน้ำตาลใน
ไอซิ
ครับผมเมื่อกี้เขาบอกจะทำเป็นอะไรนะฮะพายสตรอเบอรี่
แป้งนะฮะ พายสตรอเบอรี่หน้าเนื้อ
พายสตรอเบอรี่หน้าเนื้อส่วนของทางเชฟกระทะเหล็กทำพุดดิ้ง
ครับ
ครับอันนี้เป็นพิซซ่าสตรอเบอรี่
ใช่นี่คือจากสมองและความสามารถของเชฟล้วน
ครับ
คุณชาคิดครับ
ๆนะครับครับ
ตอนนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นสตรอเบอรี่พิซซ่าหน้าวากิวของเชฟผู้ท้าชิงนะครับเขากำลังปั่นสตรอเบอรี่สดกับสตรอเบอรี่ puree นะครับแล้วก็ใส่นมสดแล้วก็คุโรมิตสึแล้วก็ยังมีน้ำเลมอน icing ด้วยล่ะครับ
อ๋
โอ้โ
โอ้โห
อรสมาทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งหอมนะฮะอันนี้
ห ไม่เคยกินพิซซ่าของหวานหน้าเนื้อเลย
มาครับ
ใช่ไม่เคย
นี่ครับเชฟกระทะเหล็กเอาเนื้อที่บดกับเบอร์รี่กับลูกเกดนะครับผมมาใส่ในแป้งในเนย
เนยก้อนใหญ่
โอ้โห
แล้วก็
มากนะครับ
สีน้ำตาลนั่นคือน้ำตาลทรายแดงหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
เป็นไปได้ครับ
ได้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ
ใช่ครับครับ
นะ
เพื่อใช้ความ texture ที่เข้มข้นขึ้นด้วยนะครับ
ฮะแล้วก็รวมทั้งกลิ่นด้วยครับ
ครับ
น้ำตาลทรายแดงนี่เวลาไหม้แล้วจะให้กลิ่นหอม
ฮะ ครับ ครับผมนี่โอ้โหดู
เชฟผู้ท้าชิง
โอ้ยดู
มาเชฟผู้
เชฟผู้ท้าชิง
ลายสิ
ท้าชิง
อันนี้อะไรคะ
โอ้โหนี่
โรยเหมือนข้าวคั่วป่ะ
คงไม่ใช่ข้าวคั่วนะครับ อะไรครับเนี่ย
ใจนึกไปถึงข้าวคั่วเลย
หรือว่าเป็นอะไรเป็นพวกแบบ
เบดครัมเป็นไปได้ไหม
คุณชคิดครับตอนนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงนะที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
จริง ๆ แล้วนั่นก็คือเกลือผสมกับน้ำตาล cinnamon นั่นเองนะครับเขาหมักเนื้ออยู่ในเมนูสตรอเบอรี่พิซซ่าหน้าวากิวแล้วครับ
โอ
โอเค้
เกลือผสมอบเชย
นะฮะ
เฮ้ยกินมาถึงนี่อ่ะ
นี่เห็นไหม
หอมมากครับ
มาแล้วฮะกลิ่นมาแล้ว
ครับผม โอ้นี่มาทางผู้ช่วยเชฟกระทะเหล็กครับเอาซอสมาโอ้โหนี่
นี่อะไร
ยังไม่
สวยไม่
เอ่ยอันนี้
ทำอะไรนะแบบ
โอ้โหดูดิ
ดูลายเนื้อฮะสี
หั่นได้บางมากครับ
แล้วก็เอาน้ำผสมโชยุ
ใช่ผมว่าน่าจะเป็นโชยุฮะผสมมิรินสาเก
เหล้ามิรินใช่
ใช่อะไรพวกนี้นะฮะมาผสมน่าจะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
คุณจะคิดครับตอนนี้นะครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับได้นำเอาเนื้อทาชิมะนะครับเนื้อวากิวเนี่ยนะครับหมักกับซอสคิโคเมนนะครับแล้วก็มีมิรินนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานทาชิมะกองซูเม่ทาทากิละครับ
ครับ
โอ้
โอ้โห
ย
แล้วดูความพิถีพิถันที่เขาแบบดูแลแบบเนื้อครับโอ้โห
ครับ ถ้าทำเป็นทาทากิก็น่าจะเป็นเนื้อดิบเลยนะครับ
ใช่ครับ กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับโอ้ดูสิครับ
โอ้นี่เนื้อไปหน้า
โอ้ยดูมัน
โอ้อย่านานนะอย่านานอย่านานอย่านาน
ดูน้ำมันที่ออกมา อันนี้นานไม่ได้ฮะให้เอา
อันนี้สุกมากไม่ได้นะครับ
ครับ
แค่สะดุ้งสะดุ้งพอ
นี่กลิ่นไหมครับ
ได้กลิ่น
มาแล้วครับเนี่ย
หน้ามาแล้วกลิ่น
โอ้โห
โอ
โอ้โห
ประสาทสัมผัสดีมากตอนนี้
้
โอ้น่ากินโอ้ดูสิครับ
โอ้โห
โอ้ยมันมีแบบ
นี่นี่นี่
ดูสิครับ
น้ำ
ดูน้ำมันเริ่มเยิ้มไป
ครับ
เห็นไหมครับ
น้ำมันนี่อย่าทิ้งเลยนะครับเนี่ย
แต่ว่าถ้าทำแบบนี้เหมือนเขาย่างเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นแบบใช้ฝั่งเดียว
ฮะ
แล้วกลับอีกฝั่งหนึ่งแป๊บเดียวแล้ว
กลับฮะ
ครับ
ก็พอ
พอแล้ว
โอ้นี่สวยงาม
นี่งามงาม
เนื้อวัวทาจิมะเนี่ยอยู่ที่เฮียวโกะ
โอ้โห
นี่
นะครับ
ครับ
แล้วก็เนื้อโกเบเนื้อมัตสึสกะที่ดังๆเนี่ยมาจากวัวสายพันธุ์นี้ทั้งนั้นเลย
ครับ ครับมาครับตอนนี้ทางเชฟกระทะเหล็ก
อันนี้ทางเชฟกระทะเหล็กของเราจะเอาเนื้อบดที่บดไว้เมื่อกี้มาคลุก
เนื้อบดอันนี้เหมือนผสมไข่แดง
ใส่ไข่ฮะใส่ไข่แดงแบบสเต็กตาต้านั่นเอง
เหมือนจะทำทาต้าครับใช่ผมว่าเอาไปทำมีทบอลหรือเปล่าเอาไปปั้นหรือเปล่า
ฮะ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เชฟกระทะเหล็กกำลังคลุกส่วนผสมอยู่เนี่ยนะครับอยู่ในเมนู summer pudding นะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามีผลไม้แห้งเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับปั่นเข้าด้วยกันนะครับตอนนี้เขากำลังใส่เพิ่มก็คือเกล็ดขนมปังป่นลูกจันทร์อบเชยน้ำตาลทรายแดงน้ำส้มซันคลิสไข่น้ำเชื่อมเมเปิลเกลือพริกไทยเดี๋ยวจะอัดใส่พิมพ์ที่ทาเนยไว้นะครับจะทำเป็นพุดดิ้งละครับ
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อแสดงว่านี่คือไอ้ที่เราคิดคนที่เราเห็นเป็นเนยกับแป้ง
แค่นั้นเอง
ผมนึกว่ามาอีกล็อตหนึ่งแล้วเมื่อกี้นะครับผมก็คือเป็น summer pudding นั่นเอง
ก็คือพุดดิ้ง นี่เอง ครับครับ
ต่อไปที่มาทางกับเชฟผู้ท้าชิงครับโอ้โหดูเอาเนื้อ
เนื้อที่เอาไปจี่กระทะไว้นะฮะ
ไปจี่ มาหั่นเป็นเล็กๆแบบนี้
คุณชาคริตครับและตอนนี้ผมขอแจ้งเมนูของเชฟผู้ท้าชิงทั้งหมด
ครับ
4 เมนูด้วยกันนะครับ เมนูที่ 1 ข้าวปั้นหน้าวากิวซูซ่า เมนูที่ 2 วากิวลมควันกับสหายทั้ง 5 และเมนูที่ 3 สตรอเบอรี่พิซซ่าหน้าวากิว และสุดท้ายคือวากิวทาร์ตสุโก้ยละครับ
อ๋อทั้งคาวและหวานคาวสองหวานสอง
โอ้โห ผมไม่ไหวแล้ว
โอ้
ผมหิวมาก ครับผมตอนนี้มากลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับ
โอ้โหนี่สวยนะฮะ
โอ้ดูสวยงามมีดอกไม้
นี่
นี
ด้วยโอ้น่ารักมา
ดูในพิมพ์
่อัน
ก
มีการเว้นวรรคไว้ด้วยนะเอาละครับใส่ตู้เย็น
นี้ใส่แล้ว
ครับ
คราวนี้ภาวนาใหญ่เลยนะขอให้เย็นทันเวลานะ
แต่เวลามัน
ใช่
เราเดาไม่ออกเลยว่า
อันไหนจะเป็นอันไหน
อันไหน
อะไรใส่อะไร
จะเป็นอะไรอันไหนจะคาวไหนจะหวาน
เพราะว่า ใช่เพราะว่าหน้าตาขนมหวานของเธอก็สวยมากแล้ว
ใช่ครับ
นี่เธอเอามาทำเป็นคาวหวานผสมอย่างเงี้ยแล้วคาวด้วยเราไม่รู้เลยว่าเธอจะทำหน้าตามาเป็นยังไง
ครับครับ
ครับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับมีอกล่องมีน้ำดอกไม้แน่นอน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าสีเขียวนี่เป็นอะไรฮะเขียวเสวยนะฮะ
เกี๊ยวเสวย
คุณชาคริตครับมีมะม่วงถึง
ครับผม
5 ชนิดด้วยกันนะครับ
โอ้โห โอ้โห
นั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงอกร่องอย่างที่คุณชาคริตบอกนะครับแล้วก็มีมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงมันเดือน9และสุดท้ายคือมะม่วงแรดละครับเดี๋ยวเราจะได้ทานในเมนูวากิวลมควันกับสหายทั้ง5แล้วครับ
โอ้โห
โอ้ สหายทั้งห้า
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าเนื้อทาจิมะมีเพื่อนเป็นมะม่วง นะครับผมเอาละครับตอนนี้ครับทางเชฟกระทะเหล็กนะครับก็หั่นเจ้ามันมือเสือนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเป็นแว่นๆๆนะครับแล้วก็ใส่ครีม
เอามาบดแน่นอนหรือเปล่าฮะผมว่าบดทำบดมันบดแล้วล่ะ
อ๋อ
นี่แต่ว่ามันมือเสือนี่มี texture ที่ค่อนข้างเหนียวนะ
เหนียวใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นถึงอาจจะต้องใช้นมเยอะถึงขนาดนี้
ฮะ
ครับ
นะครับออกมาผมว่าน่าจะคล้ายๆโพเลนต้าเลยล่ะ
โพเลนต้าที่ทำจากแป้งข้าวโพด
ใช่ครับ
ครับ
ต่อไปที่มาทางกับเชฟผู้ท้าชิงครับโอ้โหดูสิครับ
โอ้เชฟผู้ท้า
โอ้
โอ้โห
ชิง
ใจร้ายเหลือเกิน
ดูครับสวยงามมาก
ใจร้ายเหลือเกินอย่างนี้
โอ
โอ้ย
้ยสีชมพูสวยเลยครับข้างใน
นะครับแล้วก็สหายทั้งห้าก็
โอ้โหอยู่กับห้าสหาย
นี่ห้าสหาย
อยู่กับห้าสหายโอ้แช่ตู้เย็น
ใส่ทั้งห้าก็พร้อมแล้วเอาไปแช่เย็นนะครับผม
โอ
โอ้
กินเย็นครับ
โอ้โห เสิร์ฟเย็นครับวันนี้
้
ลายแบบโอ้โหความฉ่ำออกมาแบบ
สวยงามมาก ถูกต้อง
โอ้
ใช่แล้วมาครับตอนนี้ทางเชฟกระทะเหล็กใส่เบคอนลงไปแล้วนะครับ
เบลิฟสด
ครับแล้วก็มี bay leaf สดด้วยแล้วก็พริกไทยแล้วก็เกลือ
เชฟกระทะเหล็กนะครับ
ครับผมทางเชฟกระทะเหล็กครับ
ฮะอันนี้ตั้งไฟแล้วนะฮะนม
ครับ
ครับ
เริ่มเดือดปุดๆแล้ว
ใช่
คือเชฟกระทะเหล็กดูรู้ว่าเป็นผู้หญิงอะเนาะดูพิถีพิถันเอาดอกไม้ที่ทานได้มาใส่เอาอะไรเงี้ยแบบ
เจ้าเรียกว่า ใช่
ใส่เครื่องเยอะ
ครับ
อุ้ยอะไรคะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ที่เอาเนื้อเอาพวกผักต่างๆนะที่บอกเอามาตุ๋นนะ
อ๋อนั่นน่ะเหรอคะอันตอนแรก
อ๋อจะที่แต่
ใช่
ครับ
แรกเลยที่ทำที่เห็นแต่แรก
ตอนนี้ออกมาเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนสุกี้ญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
ใช่
น่ากินมากแล้ว
คือหิวใช่ไหมครับ
โอ้เหมือนมากจริงๆ
หิวมากนะครับโอ้โหดูสิครับ กลับมาทางเชฟพุทธชิง
แล้วนี่สิ่งที่เขาทอดเขาไว้นะฮะกำลัง
โอ้โห
นี่ครับ
สวยงามเลย
โอ้โห
โอ้โหนี่มี มะเขือ
มะเขือมีมะเขือเปราะของ
มีมะเขือ
เปาะ
เราด้วย
เปราะด้วย
ครับมะเขือ
ใช่
ค่ะ
เปราะใช่
เออจริงด้วย
แล้วก็มีพีชครับ
มีรากบัวด้วยฮะ
ไอเม็ดสีเขียวๆนี่อะไรอ่ะไม่ใช่สตอนะ
ใช่มีรากบัว
นี่เขากล้าหาญมากนะ
ถ้ามีสตอ
มีสตอด้วย
คุณจะคิดครับ
นี่จะแปลก
ครับผม
ตอนนี้นะครับเขาเอาเนื้อวากิวเนี่ยนะครับไปผัดกับเห็ดพีชแล้วก็มะเขือเปราะนะครับรวมถึงรากบัวนะครับแล้วที่เห็นเขียวๆนะครับเหมือนกับเม็ดสตอจริงๆแล้วเป็นถั่วและญี่ปุ่นละครับในเมนูวากิวทานสุโกย
อ๋อเอดามาเมะโอ้โห
ตกใจ
ครับ
ตกใจ
เมื่อกี้มันเมื่อกี้ถึงสตอไอ้อะไปไหนมาเพิ่งกลับจากภูเก็ตใช่ไหม ต่อไป
อ่ะ
มาทางเชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็ก
นมที่ต้มกับมันไว้แล้วเอาไปปั่นหรือเปล่า
อดก ไม่แน่ใจครับ
หรือว่าเธอทำอะไรใหม่อีก
และมีฝักวานิลาข้างในครับ
ฮะอันนี้ต่างหากแล้วล่ะฮะ
ใช่ฮะต่างหาก
ทำใหม่มากกว่านะครับ
ใช่
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้ต้มนมกับน้ำตาลแล้วก็มีฝักวานิลาแล้วก็มีมัสคาโปนชีสละลายนะครับพอละลายเสร็จตีไข่แดงน้ำตาลเหล้าคอนยักแล้วเขากำลังเทนมที่เดือดลงไปนะครับเดี๋ยวคนให้เข้ากันเพื่อทำเป็นซอสคอนยักในเมนู
ครับ โอ้โห
summer pudding ละครับ
โอ้ยมีมัสคาโปเน่ชีสด้วยมันอร่อยแน่
โอ้โห วันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังดูแล้วเครื่องปรุงทั้งหมดของทางเชฟกระทะเหล็ก
ฮะ
กว่า 50 อย่างนะ
ถึงเครื่องครับ
ใช่ครับ
เยอะมาก
นะครับ เยอะนะฮะ เยอะมาก
ทางด้านเชฟกระทะเหล็กก็ได้วาดลวดลายรังสรรค์เมนูอาหารคาวและหวานสุดล้ำเลิศด้วยเทคนิคอันเหนือชั้นออกมาเพื่อประชันกับเชฟผู้ท้าชิงได้อย่างถึงใจแต่สุดยอดเมนูของเชฟท่านใดจะตอบโจทย์ได้มากกว่ากันติดตามช่วงหน้าครับ